โอเคครับทุกคนตอนนี้เราตื่นแล้ว ก็จะมาอาบน้ำ เราอาบเสร็จแล้วแหละเดี๋ยวจะให้ดูว่าการตั้งแคมป์หรือว่าการที่เราไปนอนค้างคืนอะไรอย่างนี้เราจะอาบน้ำยังไงนะครับนี่ แต่ก็บอกเลยว่ามันไม่ใช่ทุกที่นะ มันไม่ใช่ทุกที่นะครับที่แบบว่าจะ ดีแบบนี้การนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เราก็อาบแล้วเรียบร้อย ต่อไป อาบแล้วล้างห้องน้ำแล้วต่อไปเราจะกลับรถไปแต่งตัววันนี้เราจะไปวัดกันต่อลุย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราแต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
สถานีต่อไป วัด
ไปไหน
ถ้ำ
แกง
แจงโอเคไปเจอกัน โอเคทุกคนตอนนี้เราถึงแล้ว
ฐานพระอุโบสถ นะฮะซึ่งตอนนี้ทางวัดเราก็กำลังดำเนินการก่อสร้างพระอุโบสถอยู่เป็นอุโบสถหลังแรก
ถึงวัด ถ้ำแจง แล้วดูโอ้โหคนอะไรขนาดนี้ฮะ โอ้โห
นะถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนท่านใด
มุมนี้สวยมากเลย
นะครับมีความประสงค์อยากจะร่วมบุญสมทบทุนนะสร้าง
โอ้โห ดูคน แล้วดูรถ
คนยังหนอน
พระอุโบสถกับทางวัด
โอ้โห
นะครับก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้
จอดไปยันข้างหน้าปากทางอะ
นะที่ด้านบนที่อยู่ด้านซ้ายมือของท่าน
แต่ถือว่าโชคดีนะ เราเข้ามาเรายังมีที่จอดนะ
นะ
ได้จอดใกล้
เออได้จอดใกล้
นะครับใจเย็นๆนะพี่นะไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบนะ
ดีนะเราตกลงกันไว้แล้ว ไป เดี๋ยวผมจะเอาบุญมาฝากนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวไปไหว้พระก่อนนะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ
ช่วงนี้อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่นะพี่นะแดดร่มลมตกอยู่ นะครับค่อยๆ